ผมมาถึงผมก็อึ้งเหมือนกันนะว่าเฮ้ย บ้านอะดีไซน์มาแบบนี้ ราคาแค่นี้เองหรือครั้งแรกผมคิดว่าเขาโม้ผมนะ ครับสวัสดีครับชื่อโจ้ครับเป็นเจ้าของกิจการและเจ้าของเพจชีวิตเหี้ยๆก็เป็นเสี่ยได้ ซื้อบ้านกับ Bangkok Asset หมู่บ้านลัดดาลมจากเซลล์คุณเปิ้ลครับ ทุกคนแหละครับ อยากมีบ้าน นะครับเพราะอะไรมีความฝันทุกคนอยากมีบ้านหมดอย่างตัวผมเองถามว่าผมมีบ้านไหมผมมีทาวน์เฮาส์ผมมีคอนโดมีหลายๆอย่างแต่สิ่งหนึ่งหลายๆคนบอกว่าการมีบ้านอะไว้ซุกหัวนอนเหรอ แต่เปล่าฮะคือผมอะเมื่อก่อนผมเคยคิดแบบนั้นนะ ก็คือวันหนึ่งกูจะอยู่บ้านสักเท่าไหร่เพราะว่าออกมาก็อยู่บนถนน เข้าที่ทำงาน ใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วมันการคิดที่ผิดเพราะถ้าบ้านอะมันมี location ที่ดีมีธรรมชาติหรือสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันจะทำให้ความรู้สึกของเราอะตื่นขึ้นมาแล้วคือสมองมันปลอดโปร่งอะ มันเปลี่ยนความคิดผมนะหลังจากที่ผมได้ดูหลายๆอย่างแล้วอะ คือการที่ตื่นขึ้นมาแล้วเจออยู่แต่ในห้องสี่เหลี่ยมเจอแต่มุมมองเดิมๆมันทำให้ความคิดไม่แล่น เมื่อความคิดไม่แล่นเหมือนมันสติมันไม่มาปัญญามันก็ไม่เกิดอะเมื่อสิ่งนี้มันเกิดขึ้นมาแล้วอะเรามันก็เลยทำให้รู้สึกว่าบ้านเป็นส่วนที่สำคัญหลายๆคนคิดว่าไม่มีบ้านกูไปนอนวัดก็ได้เชื่อผมเหอะเจ้าอาวาสไล่กระทืบผมมาก่อนแน่นอนครับ จุดแรกก่อนคือคุณต้องมีจุด point ของตัวเองอะอย่างผมอะผมมีจุด point อยู่แล้วว่าผมอยากมีบ้านเดี่ยวตอนที่ผมเดินมาดูเฮ้ยมันใช่ทุกอย่างนะตั้งแต่ บริเวณรอบบ้านก่อน บริเวณรอบบ้านที่เราเห็นเนี่ยคือเราว่าเฮ้ยมันตื่นมาแล้วมันก็ใช่แล้วอะเป็นสิ่งที่เราฝันแล้วอะส่วนเรื่องในตัวบ้านที่เราเดินเข้าไปดูเนี่ย มันมีหลายหลายสเปซหรือพื้นที่ ที่มันสามารถทำในสิ่งที่ผมคิดไว้ว่าผมอยากจะทำอยู่ แล้วมีส่วนที่เรียกว่าแบ่งห้องนอนห้องน้ำในความเป็นส่วนตัวตรงนี้มันเยอะ แล้วในพื้นที่ในตัวบ้านมันไม่ได้เล็ก ซึ่งมันทำให้ผมมองว่าในพื้นที่ตรงนี้ ผมสามารถสร้างประโยชน์จากมันได้ ผมมาถึงผมก็อึ้งเหมือนกันนะว่าเฮ้ย บ้านอะดีไซน์มาแบบนี้ราคาแค่นี้เองหรือครั้งแรกผมคิดว่าเขาโม้ผมนะ ผมคิดว่าเขาโม้ผมแต่ผมเดินดูแบบมันหรูอะมันเป็นแนวสไตล์ยุโรปนะครับแล้วก็ ออกมาคือใช่อะใช้คำเดียวคือใช่เลยครับ ต้องพูดถึงคำว่าบ้านมือสองขอเข้าตรงนี้เลยนะว่าบ้านมือสองในความคิดของผมเนี่ยคือผมไปดูมาหลายที่ไม่ใช่ไม่ดูครับเพราะผมอย่างที่บอกคนจะเลือกบ้านไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆคุณจะมาดูหลังเดียวแล้วคุณตัดสินใจ ผมดูมาหลายที่ครับบางที่ไม่ต้องพูดถึงเรื่องที่มองไม่เห็นนะเอาแค่ว่า เดินเข้าไปในบ้านความรู้สึกมันก็ไม่ได้แล้วมันไม่ใช่อ่ะคือความรู้สึกของเราคือคำว่ามันไม่ใช่คืออะไรพื้นที่ก็ไม่ได้ในคำว่าบ้านมือสองอ่ะ ยังไงคุณก็ต้องรีโนเวทอ่ะสืบเนื่องจากราคาอีกข้อหนึ่งต้องพูดก่อนนะเพราะว่าในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้บ้านราคาแบบนี้มันหายากคือผมไปดูหลายที่จริงๆแต่ผมก็มองว่าค่ารีโนเวทยังไงก็เกินครับคุณจะตั้งงบไว้เท่าไหร่ยังไงก็เกินแต่พอผมมาเจอบ้านหลังนี้ในราคานี้ผมบอกเลยว่าบ้านหลังนี้ผมไม่ต้องทำอะไรแล้วมาถึงก็คือการตกแต่งอันนี้มันอยู่ที่ส่วนของผมแล้วครับ ว่าผมจะดีไซน์ไอเดียของผมแบบไหน อนาคตสำหรับบ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านพักเป็นที่พักผ่อนเป็นที่วิ่งเล่นแล้วก็คงจะทำเป็นสตูดิโอด้วยหลายๆอย่างนะครับแล้วก็เวลาเราอยากจะพักผ่อนหรือเราอยากจะอะไรเงี้ยเราก็คงมา ใช้เวลาความสุขกับบ้านหลังนี้ให้มากขึ้น นะครับผมประมาณนี้แล้วก็ถามว่าในเรื่องครอบครัวตอนนี้ผมก็มีลูกสาว2คน ก็คิดว่าเป็นพื้นที่ที่เหมาะที่เขาจะทำกิจกรรมสำหรับครอบครัวด้วยกันครับผม การซื้อบ้านกับ Bangkok Asset เนี่ยผมบอกเลยว่าสิ่งที่คุณจะได้รับก็คืออะไรการบริการครับอย่างแรกก่อนเลยการบริการของเซลล์อย่างที่2นะครับคุณจะได้ตัวบ้านในลักษณะที่รีโนเวทมาถึงขั้นว่าหาจุดติยากมากเช่นเข้าไปดูในบริเวณรอบบ้านเนี่ยผมบอกให้ว่าเขาตกแต่งให้คุณนี่นะเรียกได้คำเดียวว่ามัน perfect ครับเพราะว่าผมบอกว่าวันที่ผมมาถึงนี่นะเขาพาผมเดินดูทั่วเดินดูแม้กระทั่งสุขภัณฑ์ที่ใช้อ่ะ เรียกว่า สุดแล้วกันใช้คำว่าสุดอุปกรณ์หรือสิ่งต่างๆที่เขามาใช้รีโนเวทไม่ได้ของกระจอกครับแล้วผมบอกเลยว่าบริษัท Bangkok Asset เนี่ยเขาดูแลใส่ใจทุกรายละเอียดทุกอย่างพาคุณตรวจบ้านทุกจุดทุกมุมจุดไหนที่คุณไม่พอใจคุณสามารถบอกกับทางบริษัท Bangkok Asset ได้เลยบอกกับทางเซลล์ได้เลยนะครับว่าต้องการอะไรทำอะไรยังไงแบบไหนตามนี้ครับ สำหรับความประทับใจในเรื่องของเซลล์ของบริษัท Bangkok Asset หรือคุณเปิ้ลเนี่ยนะฮะวันแรกที่มาถึงโอ้โหคุณเปิ้ลต้อนรับอย่างดีครับพาเดินชมบ้านพาชี้จุดว่าจุดนี้เป็นแบบนี้ห้องนี้อยู่ตรงนี้บันไดอยู่ตรงนี้ทุกอย่างรายละเอียดถี่ยิบผมบอกเลยว่าถึงขั้นจำไม่ได้แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งขอฝากไว้ตรงนี้ว่าใครสนใจบ้านเขามีบริการทางด้านสินเชื่อบ้านให้ด้วยนะครับผมลองติดต่อที่คุณเปิ้ลได้เลยผมแอบกระซิบข้อนึง ซื้อเงินสดส่วนลดเยอะนะอยากซื้อบ้านลองดูครับยังไงซื้อเงินสด สบายครับไม่โดนดอกเบี้ย
รับชมผลงานของเราแล้วอย่าลืมกด Subscribe Channel Bangkok Asset และติดตามช่องทางต่างๆของเราด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารบ้านหลังใหม่ๆ และโปรโมชั่นดีๆจากเราค่ะ